สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ เมื่อกี้นะฮะรำจบพอดีก็มี เอฟ ซี นะเข้ามาที่บริเวณวังปู่ปริจิตนะหนึ่งรถตู้นะทุกคนตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะ สวัสดีครับ
เสือพาไป
อ้าวจำพี่เสือได้ด้วย
ใช่ป่ะ เออ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนเนาะ
ลำปางจ้า
ฮะ
ลำปาง
My God
เอฟซี เอฟ ซี ลำปาง
มาไกลเหลือเกินลำปางหนาวบ่
เออลำปางหนาวสี่สิบองศา
<laughs> โอ้ยไม่ต่างกันเลยหนาวสี่สิบองศาทุกวันเหมือนกัน
จะได้เจอลุงพลว่าวันนี้
ลุงพลไปธุระนะไม่รู้ไกลจะกลับตอนไหนพาน้องน้ำมนต์ไป
เมื่อกี้เขาบอกว่ากลับวัน
มอบตัว
กลับเที่ยงอ่ะ
อืม ประมาณนั้นแหละนะครับพาน้องน้ำมนต์ไปมอบตัวเข้ามหนึ่ง ครับย้ายจาก
น้ำมนต์เข้าโรงเรียนไหนอ่ะ
อ่าอ่าจากปหกบ้านวังเยี่ยมไปวัดมัธยมวานรนิวาส โรงเรียน
ตัวจริงหล่อเนาะ
เดียวกับพี่โอมโรงเรียนเดียวกันใครรอครับ
เออ เสือหล่อ
โอ้โห ขอบพระคุณครับ
โอ้ยคนอ่ะไม่เห็นโอ้เลย
โอ้รู้สึกจะไปอุบลครับ
โอ้กับลุงจิมนะ
อ่าลุงจิมไปมุกดาหาร ครับ ลุงจิมน่าจะกลับวันนี้ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะรู้สึกวันนี้จะลุงลุงจิมจะกลับ อืม
ก็ เอฟ ซี รู้จักหมดทุกคนดูทุกวัน
<laughs> ขอบคุณครับ
กดให้ทุกคนนะ
ครับผมขอบคุณครับ
พี่มีเดย์กับไออะไรก็
พี่เน่ง
เออพี่เน่ง
ออกไปตะกี้นะออกไปทำธุระครับ
อ่า นี่ละบ้านเขาบอกบ้านเมเดย์นะ
ครับผม ครับ
นะ จากลำปางไปคำชะโนดมาเลยมาแวะ
อ๋อไปคำชะโนดมาก่อนแล้ว
จ้า
ครับ แล้วแล้วมี plan ไปไหนต่อครับ
จะจะไปอันนั้นหนองคายจ้ะ
หนองคาย
อ่า
ครับผม โอ้อากาศร้อนระอุนะฮะหนาวสี่สิบองศา <laughs> นะฮะหนาวไม่หนาวนะฮะร้อนหรือไม่ร้อนก็ดูนะฮะ กลีบดอกคอสมอสนะฮะสู้แดดไม่ไหวนะทุกคนนะฮะ นะอย่างที่เรารู้กันนะคือคอสมอสเขาเป็นดอกประจำหน้าหนาวเนาะนะฮะ พอเจออากาศแบบนี้เข้าไปก็เลยน็อกแดดเลยนะครับ สงสารต้นไม้มากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่องทะเบียนรถก่อนนะฮะ ช่วงบ่ายสี่นี้นะทะเบียนรถคันนี้จะทำเรารวยหรือเปล่า โอ้เลขสวยนะเนี่ย เจ็ดหกเจ็ดห้า เลขสวย เออนะฮะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมี เอฟ ซี จากอุดรด้วยนะฮะหนึ่งสองศูนย์เก้านะแต่พี่เสือชอบเจ็ดหกเจ็ดห้ามากเลยนะฮะ เลขสวยเลขสวยนะฮะ ก็ใกล้เคียงกับเลขที่ป้าจุดใช่ไหม นะครับใกล้เคียงกันเลยนะฮะ โอ้โหร้อน หาที่หลบแดดก่อนนะฮะ อ่านี่นะฮะที่หลบแดดของเรานะครับ ใต้ต้นไม้นะที่มีใบอยู่น้อยนิดนะฮะ โอ้ระอุ เสือพาไปครับผม ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม ชอบเลขสวยมากเลยเจ็ดหกเจ็ดห้าเนี่ยสี่โมงเรารู้กันนะฮะ สี่โมงนี้เรารู้ อ๋อครับผม มามาจากลำปางตั้งแต่วันไหนฮะ เมื่อวานนะครับผม ฮะ อีกชั่วโมงหนึ่งก็ออกแล้วครับ <laughs> รวดเร็วมากของเรานะครับ ขอให้ ไวไฟ ดีนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะสู่วังปู่ปาริจิตนะครับผม นะเดี๋ยว นะจะพา เอฟ ซี นะเดินไปดูบรรยากาศนะฝั่งกันโน้นบ้างนะครับ โอ้นะแดดมันสุดยอดจริงๆนะ พี่เสือสงสารต้นไม้ดอกไม้มากเลยนะครับ เมื่อเช้านะคุณลุงได้พูดกับพี่เสือไว้นะครับว่า จะไปหาซื้อสแลนนะฮะ มาคลุมให้กับนางพญาเสือโคร่งนะ เพราะมีอยู่ต้นหนึ่งที่น้องท่าทางจะไปไม่รอดนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับต้นอื่นเขาเริ่มมีใบนะแต่ต้นนี้นะใบยังไม่ออกเลย นะต้นที่อยู่ตรงกลางสวนดอกกุหลาบนะครับผม
แม่บอกว่าตัวจริงเสือหล่อ
ครับผม
คนบอกว่าตัวจริงเสือหล่อคน คนล่ำแล้วด้วยนี่แม่มาประท่านบอ
มันมาประทานประกัน
ไม่ใช่เขาลำอยู่ตอนแม่บนรถนะ
อ๋อก็
ลำอยู่แม่
ก็เดี๋ยวลงคลิป <laughs> แม่บอกดูในคลิปทุกวันอยู่แล้ว
ดูทุกวัน
เดี๋ยวไปดูในคลิปเอา
จะดูในคลิปอ่ะ
เดี๋ยวก็จะเอาให้ดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดู
<laughs> เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ตรงนั้นคนอะไรมาทำรายการเต็มหน้าร้านกาแฟ โอ้โหเขามีอะไรกันโอ้แต่มันร้อนมากเลยเราจะเดินไปไหวหรือ อือหือ แดดนะทุกคน โอ้ร้อนมากๆอ่ะนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะฮะช่วงการรำต่อแล้วกันนะฮะเพราะคลิปนี้นั้นถ่ายได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวตัดคลิปช่วงการรำให้ชมต่อนะครับนะดูคลิปให้จบด้วยนะครับ
โอ้ ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษา ขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งใบสีขึ้นตั้ง มาผู้พองดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใจออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ให้ยะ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  เฮ้ยยะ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 